นี่ทุกคนตอนนี้ของกินพร้อมที่เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะ
แซ่บแซ่บโนโน่เนี่ย
นี่น้าบ่าวเฮากะแซ่บๆโนโน่โอ้น้าบ่าวเฮาเต็มปะเลย เนาะมากินมื้อนี้กันหลายคนเติบแล้วทุกคน ทักทายสบายดี สบายดีและสวัสดีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ที่ติดตามและรับชมช่องพรบ้านนาคือเก่าเด้อทุกคนเด้อ มื้อนี้ข้อยก็อยู่อันเถียงนาคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ ลมก็อันพัดแห้งเติมเนาะทุกคนเพราะว่าอันอากาศก็หนาวๆเนาะช่วงนี้นะ วันนี้นะอันคอยสิพาพี่พาน้อง อันมาฮับเบิ่งฮับส้ม กินอันพันข้าวปุ้นเนาะอยู่ท้องนาได้มันทุกคนเลย ไม่ได้กินอยู่เฮือนเนาะเอามากินอยู่หน้าพี่น้องนะเทงนี่ค่ะแต่เราไม่ได้กินอยู่เทงเนาะ กินอยู่อันแถวเดินคือเก้าเนาะทุกคน <laughs> กินพันกระปุ้นมื้อนี้ก็มีปลาน้ำเนาะเราเอาซื้อปลามาแต่เมืองเนาะ ตอนนี้ก็อันสกอยเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่เนาะกำลังโคปลาอยู่ดีคอยสิพาพี่พาน้องอันไปเบิ่งเด้อ นี่ทุกคนตอนนี้ก็สกอยเพิ่นกำลังอันใส่ขี้ปลาอยู่เนาะปลาเฮาก็ใหญ่เติบไปโตละโลบ่บ่นี่ ปลาก็ใหญ่เติบเนาะทุกคน ปลาเอามาแต่เมืองข้าวปุ้นก็อันเอามาแต่เมืองคือเดียวเนาะมื้อนี้ค่อยพาหลานไปอันถ่ายรูป ติดบัตรแล้วก็ซื้อมาเลยเนาะพอดีพาน้องๆมากินเลย ยังเขาชาวมาตำลังอีหยังเขาสะสมเป็นเนาะเป็นทันได้มาเป็นอันค่าอันก้นเป็นต้นอยู่เนาะเดี๋ยวเป็นมาตำลังเพิ่นว่านะ นะข้าวปุ้นเฮาก็สองโล ข้าวปุ้นแน่แล้วก็ผักแน่อันนี้ผักกาดกันขาว ย่างอีผักหอมกับผักโบนะเนาะทุกคนเพราะว่าอันแม่เขาไปเอาอยู่อยู่แต่โซนบ่ทันได้มาเนาะ อันนี้ก็น้ำตาลแล้วก็เอามาโทดินเนาะเครื่องเซอร์
ยังสองผู้
กระเทียม หลังจากอันสกอยเพิ่นใส่ครีมเอาแล้วเรียบร้อยเนาะทุกคนวันนี้เป็นสิเอาโหสิไข่เนาะมายัดเฮาปะมัน เพราะว่าเฮาเยอะเฮ็ดปลาแบบปลาเผานะทุกคน นี่ยัดโหสิไข่เฮาไปเฮาเอาใส่ครีมเอาแล้วเรียบร้อยเนาะยัดเฮาทักปะมาเลยเนาะสิไข่เฮากระทุบเนาะ ซื้อให้มันหอมๆเนาะทุกคน หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาเกลือมาโอบเนาะ นี่ก็ทุกคนเนาะนี่ผักแม่ก็เก็บมาแล้วเรียบร้อยเนาะ อันนี้น่าจะเป็นอันผักซื้อมาแต่เมืองเนาะอันนี้ นี่อันนี้นะผักมาแต่โซนเฮาเองเนาะนี่ อันนี้ก็แมนนี่อันนี้ก็แมนคือเดียวอันนี้ก็ผักมาแต่โซนเนาะ อันนี้อันนี้นั่นเฮาไม่ได้ปลูกเนาะเฮาซื้อเอา อ่ะก็มีอันน้ำตาลเนาะแนวเซอร์กับน้ำเฮาเอ็ดเฮาเอ็ดน้ำจิ้มกินกับเนาะ แล้วก็เฮาซื้อมาโทดินเนาะอันนี้มาโทดิน นี่มาโทดิน เสื้อกระเทียมเนาะนั่นกระเทียมกะ แล้วก็ซื้อรสดีน้ำเนาะทุกคนเพื่อความโน่ นี่ปลาค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปสก้อยเพิ่นอันสิเอาเกลือมาท่าเนาะทุกคน ทาเกลือแล้วเราก็สิปิ้งเนาะ ปลาเผาก็ว่าแม่นเนาะทุกคน โอ้สิไปเฮ็ดต่อไฟพุ่นละ เขาไม่ได้ใช้ถ่านเนาะ ใช้ก่อไฟไปพอดังไฟแล้วมันมีก่ออะไรเขาสิไปปิ้งในนั้นเลยเนาะทุกคน ตอนนี้สกอยเป็นกำลังตำกระเทียมนะทุกคน แม่คอยก็กำลังเตรียมอาหารด้วยโม เขาก็โกยไปเฮอโมเนาะ เตรียมมาก็ตำเนาะตำมันเละก่อนแล้วค่อยไปเจียวเนาะทุกคน
ตำเละทำไม
และมันงันพอแล้วป่ะแม่นพอละ พอละจะมันกัน หลังจากที่ตำกระเทียมแล้วเรียบร้อยเนาะทุกคนวันนี้สก้อยเพิ่นสิตำมะขวิดได้นี่ มะขวิดจะเอ็ดน้ำจิ้มเนาะเพราะว่าต้องซื้อมะขวิดนำ สก้อยคนงามเพิ่นตำอยู่เนาะ
พอ
พอบ่
เออ
พอกระเดียวไปเจียววันนี้กันเนาะ นี่ทุกคนต่อไปแล้วก็เนาะมีปิ้งปลา ปลานี่ก็เฮาปิ้งเป็นตัวแล้วนะทุกคนนี่นี่มันก็เริ่มแห้งแล้วทุกคนเอ้ย หอมมาละ ปิ้งปลากินกับอัน ทานกระปุ่นเนาะทุกคนเนาะ
น่าบ่นะ
กันหม้อพี่เนาะ นี่ทุกคนมันได้ก็สิเจียวกระเทียมเนาะ กระเทียมก็ใช้หม้อแบบนี้ด้วยเจียวกันทุกคนเลย ดูมาหม้อกระทะมาเถิน มาเอามันเหลืองจังน้อยก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยซื้อมะขวิดเนาะ ปิ้งปลาเข้ากัน น้ำเจิญได้ อันนี้ข้าวเชื่อมะขวิดนะทุกคนกินที่ตำมันเนาะตะกอยเป็นตำนะ เทมะขวิดลงไปเจียวเดียวนี่ทุกคนเนาะมันเป็นน้ำนา
ใช่เลย
หลังจากเจียวกระเทียมเดียวเรียบร้อยก็มาคิดนะทุกคนวันนี้สิมาอัน เคี่ยวน้ำตาลเนาะหรือว่าเจียวอันเคี่ยวมันนั่นเนาะเอาต้มให้มันสุกแล้วเคี่ยวเคี่ยวมัน ละลายก่อนเนาะ ค่อยผสมเดียว อ่าต่อไปเฮาก็มาได้ทุกคนเลยมีหนูอีกนะฮะนี่ ทางพี่ก็จี้หนูอยู่เนาะ ทางพี่ก็ปิ้งปลาโอ้ต่อไปมื้อนี้มานมาน มาโทดินเฮาก่อนเนาะทุกคนเฮาต้องตำก่อนเนาะ ตำโซนหนึ่งโซนหนึ่งก็ย่างๆอยู่ไปโรยน้ำเนาะทุกคนนี่นี่มันก็ไม่ได้มืด นี่เนี่ยตำมันเละเฮาจะให้น้ำมันเข้มข้นเนาะทุกคนเนาะ นี่ตะก้อยคือก้าวได้จัดการ เนี่ยทุกคน อันนี้ก็ก้อยอันเซอร์อัน โทดินตำนั่นเนาะแล้วก็อันเจอกระเทียมเจียวก็มาคิดแน่แล้วก็มันมีน้ำตาลเคี้ยวนะเนาะอยู่นี่เนาะ อันนี้ก็ ต่อไปก็สิเซอร์อันแป้งโน่เนาะผงชูรสเฮาเซอร์เป็นกับเนาะ เอาเทาะแล้วล่ะเซอร์กับ พอนะทุกคน
เห็นโอ้
เซอร์เกลือเนาะวันนี้ก็เนาะ
เอ้ามือกลอง
มือกองมือกอง
นี่ทุกคนนี่คือเซอร์เกลือเนาะตามด้วยเกลือ
เห็นบอกว่าเห็นเนาะเห็น
เอาสิร่มบ่ คนหาอยู่คือแต่
ขึ้นมา
เทอันนี้ลงไปอีกนะทุกคน
เออฮะ
ขอยิงอะไร
เออ
มดตัวดินเนาะ ติดโรยหน้าแล้วก็เอาผักมาเซอร์อีเนาะ
ปีงหนูท้องเท้า
เดี๋ยวเราเนี่ยเอาปลามาเซอร์อี เจอรสดีครับเซอร์มันชิมมันก่อนเนาะทุกคน
เอาเรื่องสาวๆ
กลับ
ที่ครับจะไม่รู้มันมัน
แซ่บบ่ทุกคนเอ้ยเซอร์รสดีบ่น้ำมันโนคือเก่า
แม้มันลูกแต่ว่าเต็มท้องเลย
ชิมมันก่อนนะทุกคนเนาะ
ลูกสาวท่า
เช็คไม่ได้
คนรุ่นเก่าเราคือก็ ผมแสดง
แซ่บบ่ทุกคนเอ้ยขาดแต่มะนาวถ้ามะนาวจะสั้นเอามาก่อน
เขาก็เวิ้งเลยอยู่เราเคยสู้
นี่เนาะทุกคนตอนนี้สกอยเพิ่นกำลังตักน้ำจิ้มมันอยู่เนาะ นี่กินกับข้าวปุ้น หรือว่าขนมจีนเนาะทุกคน
แกงแต่เนาะ
ตักอีกสองถ้วยก่อยเอ่ย หลายคนนี่ ตักใส่ถ้วยนั้นอีก เป็นเลยเสิร์ฟมะนาวแล้วจิ้มแล้วบ่ตอนเสิร์ฟมะนาวค่อยไปถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บโนนโนน
นี่ก็มาตักแล้วมาปะไว้นี่เนาะนี่อันนี้ก็คืออัน ชุมห้าวจับเรียบร้อยแล้วเนาะนี่ข้าวปุ้นแน่ข้าวผัก ล้างจัดเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนทาแต่น้ำจิ้มแบบนี้ก็เนาะ นี่ทุกคนตอนนี้ของกินพร้อมที่เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะ
แซ่บแซ่บโนโน่เนี่ย
นี่น้าบ่าวเฮากะแซ่บๆโนโน่โอ้น้าบ่าวเฮาเต็มปะเลย เนาะมากินมื้อนี้กันหลายคนเติบแล้วทุกคนมี กันน้าบ่าวคอยแล้วก็แม่แล้วก็อัน สาวสั้นเนาะหรือว่า
แซ่บแซ่บ
ซื้อลินเพิ่นเนาะซื้อลินไปก็สวัสดเนาะ แล้วก็สาวก้อยอันนั้นก็สาวสั้นคือเดียวนะคะ สั้นมีสองสั้น นี่ครูบ้านนาแล้วก็อันบ่แม่นหลานชายแล้วก็อันนี้ก็สาวสมเห็นแต่หลังสาวสม <laughs> เป็นมาแต่คุณมันต้นเนาะ
ต่อไปมา
สาวสมเป็นน่ะอืม
เออ
นี่กินปานกระปุ่นได้อยู่ทงหน้าอยู่เทง
ได้นะ
เทงหน้าอยู่กลางเด้อเนาะทุกคน มาเด้อทุกคนเด้อมากินน้ำเดียวเด้อแซ่บๆทุกคนเอ้ยนะ น้ำจิ้มมันก็เต็มถ้วยสองถ้วยเด้อทุกคนเอ้ยมีปลาเผาน้ำแน่เนาะ
เอ๊ะเขาไข่ จำเบอร์แล้วคนละเริ่ม
เรื่องเรื่องเนื้อเกิน
เดี๋ยวไม่ได้ตัด เด็ดเอา
กินเป็นมาเจ้ากระหำ
จุ่มลง
ไปทางเลยดิ
ขึ้นมาเลย
หนึ่งสอง
จักก่อนไป
สาม
แม่นั่งอยู่นี่เจ้านะ นั่งกินเนี่ย
บุเพชรไปเลย
ว่าในที่แฮรถ
เดี๋ยวว่าอยู่ทางนั้น
แบกไปแบกไปพุ่นแน่ปลานั่นนะ แบกเสื้อจานนั่นแน่
เนี่ยลืมไปละโอ
ครับไปเลย้
บ่งั้นคอยตักเธอ
ลืมดูอีจาน
ตักข้างนี้
มันอยู่ไกลลืมนุเอออยู่ไกล
นั่งมันบ่นะปะ
นังเลยนะครับ
เบิ่งคอยแบกไปถ้วยนั่นแน่
ครับ
ยื้อไอ้เขียว
นี่มันเฮิง
จะเป็นแบกที่จานนั่นนะ เกี่ยวไม่ได้กิน
ทกเรื่องว้าวอะไรทก
อ้าว เด้ออ้อเด้อเด้อเด้อ ยุบเอาโลดเอามือยุบโลด บินแบบง่ายๆเจอปลากระพูห่อนะ
อืมงั้นก็ ก็หาย
เจ้ากินจะค่ำนะครับ
ความลับ นับเนี่ยดู
นี่ผักในห้องนี่ค่ะ ดูเด่นมือสิ
เขาจะรัดเลยเนาะ
สองบาท
ใบนึงไอ้คำนึงเลย
แต่มันไม่เห็นคน
แล้วสัญญามึงว่าผมก็ไม่กินเบิ่ง
มีผมระวัง
ไม่ผมบ่
ปลายังไม่กินละ
ไม่ได้ทันได้
น้ำเจียวจะเห็นดีละ
โมนะละกูก็ไปแล้ว
บอน้ำอะไร
น้ำพักน้ำไปชื่อมกระโตกชอด
อืม
น้ำล้างปลานะ
ปลาเนี่ยนะ
ไม่ต้องกูนะ กูเกิดเองมาหันเลย
นี่โทษ
เราบ่ยอมหับโลก ยอมได้สิ
เนี่ย
นี่โทษจะปูเลย
อุ้ยมันเยอะนะน้อยน้อย
เออ
เออว่าจะ
นี่ทุกคน คำใหญ่ๆโลด
มันก็
อืมแซ่บๆ
น้ำผงโง่ละ จึงต้องแซ่บงดโง่อยู่
เรียกทุกคนเออ ปากจนหมด
เอาปากกลางตรง
บ่ได้ คือจะลง
ปากมันอยู่ตะกลางมัน <laughs> โอ้มันจะสมมังอยู่
โอ้มันอยู่โซน
มาแล้วบัว
นี่ทุกคนของกินเนากันเนาะ
โย
ฮะฮะกระปุนนะกระเมิดปลากระเมิดน้ำจิ้มมาก็จนเยอะหมดเนาะเต็มถ้วยสองถ้วยนี่นะ
อย่าให้เอาก้างให้มันกินเลย
เฮากินกับเฮามาเฮ็ดกับประมาณอันสามโมงเนาะทุกคนสามโมงครึ่งเนี่ยสี่โมงละ ตอนนี้เฮากินแล้วห้าโมงแล้วทุกคนเลยฮอดหกโมงนะมืดเติบ ห้าโมงครึ่งนะ แซ่บเป็นไงผสมสะสม
แซ่บแห้ง
<laughs> นี่มาเพิ่นก็มีย่อมมืออีมาสะสมก็ท่ากินก้างปลา <laughs> นี่สะกอยสะสั้น เป็นว่าแซ่บๆได้ทุกคนเลยมีเลยเนาะพักเฮากับมืด
มันก็มึงทำแล้วล่ะ
สั้นสองสั้นเพิ่นเนาะ รอบ
ไม่ถอย
รอบสุดท้ายทุกคนเอ้ยแซ่บขนาดนี่ นี่ตอนนี้ก็พอเดี๋ยวกินอิ่มน้ำสำราญมาแล้วเนาะทุกคนเนาะ พอกินเนาะก็มืดบัดนี้ ค่อยก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อเป็นเพื่อน เอฟ ซี ทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้ค่อยคลิปต่อๆไป ขอขอบใจหลายๆเด้อ